สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสตาร์แอมช่องเดินป่าหน้าเป๊ะด้วยนะคะ แล้วก็ช่องน้อง
ช่องแบลทำคลิปไปเรื่อย
อ่าใช่แล้วค่ะทุกคน วันนี้หนูไม่ได้มาคนเดียว วันนี้หนูมากับน้องเบลเหมือนเดิมเช่นเคย ก็เป็นวันหยุดของน้องนะเสาร์อาทิตย์น้องก็มาทำคลิป วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาเดินป่าด้วยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยอ๋อมเนี่ยจะพาน้องเบลเนี่ยไปห้างของพี่แฝดที่ทำไว้ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกคน ซึ่ง
ไม่เคยมา
น้องเบลไม่เคยมาแล้วเห็นว่าบ่อน้ำนั้นน่ะเวลาน้องเบสหรือว่าอ่าช่องยูทูบเบอร์หรือว่ากลุ่มนายพรานคนอื่นๆ ช่องพี่แฝดน่ะ
ที่เป็นผู้ชาย
ที่เป็นผู้ชายอ่ะถ้ามาจะมาเจอเป็นผู้หญิงอาบน้ำนะ
ค่ะ
มาเจอแบบผู้หญิงถอดเสื้อผ้าอาบน้ำใส่ผ้าถุงผิวขาวสวยเลย แต่ทีเนี้ยพวกเราเนี่ยจะลองมาดูว่าถ้าพวกเราเป็นผู้หญิงเนี่ย เราจะเจอไหมนะ ออมเนี่ยเคยมาแล้วล่ะ แต่ว่ามาเนี่ยก็จะมาเจอเป็นคนป่าซะมากกว่าคนป่า แต่ว่ายังไม่เคยเจอเป็นผู้หญิง วันนี้เดี๋ยวจะลองมาดูว่าจะมาเจอไหม พวกเราก็ไม่ได้มาตัวเปล่า วันนี้พวกเราห่อข้าวห่อขนมมากินด้วยนะ จะอยู่ยาวทั้งวันเลยเนาะบนห้างนะคะ
ไปแล้ว
ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปเดินทางไปที่อื่นต่อก็ฝากพี่ เอฟ ซี เนี่ยอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวพวกเราเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไป
ทุกคนเริ่มออกเดินทางกัน
โอ้
ไม่มีปลาด้วย ปลาตัวใหญ่อยู่นะ
ใช่ อืมใหญ่อยู่
ไม่แน่ใจว่าจะข้ามไปได้ไหม แต่จะลองดู
แถม น้ำเยอะขึ้นด้วยนะพี่
น้ำเยอะน้ำแรงด้วยพี่
ช่วงเนี้ยฝนมันตก อืม
นี่ลูกอะไรอ่ะ
อันนี้กินได้พี่
มันคือลูกอะไร
มันคือภาษากะเหรี่ยง มันกินได้ไหมพี่
หรอ
ใช่เอาไปทำแบบแกงเปรี้ยว มันแบบจะลื่นๆอ่ะ
อันนี้จะเป็นทางที่เราจะไปห้างกันนะพี่ๆ ก็ใกล้จะถึงแล้วเพราะว่าเราจอด เราเปิดคลิปใกล้ๆจะถึงนะ แบบที่เราจะได้ไม่เสียเวลาในการนั่งบนห้างนั่นเอง
เฮ้ย ไฟ ไม่มานานละ ไม่เข้าถึงค่ะ
อันนี้จะเป็นท่อตรงท่อที่เขาต่อไปหมู่บ้าน แต่มันไม่ได้ใช้งานแล้วเนาะ ก็เมื่อกี้ก็จะเป็นฝายเก่าเนาะที่ว่า ชาวบ้านเขามาต่อน้ำสมัยก่อนที่ว่ามันไม่มีน้ำเลยเนาะ ก็นานมากแล้วพี่ๆแล้วไกลมากชาวบ้านต้องช่วยกันแบบแบกท่อแบกแป๊บขึ้นมาบนเขาเพื่อที่จะเอาน้ำบนเขาเนี่ยลงไปใช้ในหมู่บ้านนะ
ใช่
ก็หลายคนก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมีท่อมีแป๊บในในป่าตรงเนี้ยเป็นภูเขาสูงมากเนี่ยเห็นไหมเขาต้องใช้ท่อขนาดใหญ่นะ ในการ แบบมาต่อน้ำลงไปใช้
ไม่งั้นถ้าเอาท่อในท่อน้ำไม่ใช้ไม่เพียงพอ
ใช่ แต่แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้งานแล้วนะพี่ๆ เพราะว่า เขามีน้ำประปาน้ำไอ้นี่ใช้นะ แล้วทุกคนตอนนี้พวกเราก็เดินมาถึงห้างแล้วนะนี่ ไม่รู้ว่าจะปีนขึ้นได้เปล่าเพราะว่ามัน
ใช่แล้วแต่เราต้อง
มันไม่มีที่มันไม่มีทางขึ้นนะน้องแบลเราต้องค่อยๆปีน
เก็บ เก็บของขึ้นไปก่อนเลย
ใช่เอาของขึ้นไปก่อน
หรือว่าพี่จะให้หนูปีนขึ้นก่อน
อ่าน้องแบลปีนขึ้นก่อนพี่ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูน้องแบลปีนกันนะคะทุกคน หนึ่งสองสาม นี่ ให้น้องแบลนำทางขึ้นไปก่อน ปีนได้ไหม เออน้องเก่งมากเลย ถ้าเป็นออมนะต้อง ต้องแบบ <laughs> ใช้เวลา อ่าน้องแบลเดี๋ยวพี่ฝากกล้องหน่อย
พี่ออมขึ้นได้ไหม น่าจะ น่าจะต้องใช้เวลา นี่เองนะคะพี่
นี่ จะบอกว่ามันเปียก โอเคเดี๋ยวพวกเรานั่งกินข้าวกินขนมกันตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ โห
อากาศดีมากนะสวยไหมน้องแบ๊ว
ใช่ นู่นตรงนั้นอะสวยสวยมาก
ใช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้แหละที่ว่ามีสาวๆมานั่งเนี่ย
อืม
เขาจะนั่งตรงอ่างตรงนี้เอาเอาขาหย่อนลงไป
อ๋อ
บางคนก็แบบ ถอดผ้าถุงโชว์บ้างก็มี
โอ้โห
แต่โป๊เลยอะเห็นเปลือยเลยอะแบบ
อือหือ
เอฟ ซีก็คงเห็นจากช่องอื่นๆอยู่เนาะ
เขา เขามาทำแบบนี้ได้ไงเนาะ
นั่นนั่นน่ะสิ ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่น่าจะ
ใช่
กล้ามาทำหรอกเนาะ
ไม่น่าทำแบบนี้หรอกหนูว่า
ไปเดี๋ยวเสียเวลาพวกเรากินข้าวกันก่อนเรามานั่งดูเรื่อยๆแหละว่าเราจะเจอกันหรือเปล่าเนาะ
ใช่ใช่
ไปไปเอาตั้งต้นไม้
ไม่
โอ้ย อืมข้าวสุก เอาบนต้นไม้นะ
คือว่ามันใกล้เกิน จะห่าวมันนานอยู่นะ
ใช่เราต้องเก็บมันเรื่อยๆแหละ นี่วันนี้ก็ ห่อขนมมากินนะเพราะว่า เวลากินขนมบนต้นไม้แล้วมันฟินมันเพลินดี
ใช่แล้ว แต่ของหนูเนี่ยเอาพวกข้าวมา
ห่อข้าวมา
ใช่ นี่ มาที่นี่เรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยเนาะ
ใช่
พี่เห็นไหม เอาเอามาเผื่อพี่ออมเลย
เมื่อเช้านะไปรับน้องแบล แม่น้องแบลห่อข้าวให้ ห่อข้าวเผื่อออกด้วยนะทุกคน
เพราะว่าพี่อ๋อมก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย แถวฝั่งนู้นนี่ พี่ว่ามันมีอะไรไหม
อันตรายเข้าไป คนป่าอยู่เยอะมากเลยนะตรงนี้
อ๋อ โอเค เรามากันสองคนเนี่ยเราก็ต้องดูบนนี้แหละเพราะว่าบนนี้ปลอดภัย
ปลอดภัย ภาษา
หนูแบบไม่เคยมาเลยนะพี่อันนี้คือแบบมาครั้งแรกเลย
ของแรกเลยนะ เฮ้ยจะบอกว่า ลืมให้เจ้าที่เจ้าทาง
เนี่ยเดี๋ยวหนูจะเตรียมให้เจ้าที่เจ้าทาง
ขออภัยแม่แม่ซีด้วยนะคะ
ข้าวข้าวก็ยังร้อนอยู่
น้องแบ๊วห่อข้าวมาเยอะมาก
ให้พี่ออมกินด้วยนะพี่
<laughs> กินข้าวก่อนแล้วกันค่อยกินขนม
ใช่
อันนี้คืออะไร
พริกออนค่ะ อันนี้หนูทำเอง
ใช่หรอ
พี่ลองชิมนะว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง
มีเยอะๆจะพูดกับข้าวมา เออ เออทำ
ใส่ลงไป
น้องเบลทำกับข้าวมาเยอะมาก เราออกมาแต่เช้าเลยนะเราออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงเนาะแสดงว่าน้องแบ๊วทำกับข้าวตั้งแต่เช้าเลยนะพี่
ใช่ ใช่คืออันนี้ น้ำพริกเผาแต่ว่า
จะขายไหม
ขายอยู่แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำค่ะ
ช่วงนี้น้องไม่ได้ทำเลย น้องแบ๊วขายอะไรอยู่ไหมตอนนี้ ฝาก
ก็จะม
ฝากีช่องพี่ได้นะ
ก็จะมีพวกน้ำพริกเผาต่างหูนะพี่แล้วก็ จะมีพวกว่าน
ว่าน
ว่าน
ว่านหางจระเข้เหรอ
ไม่ใช่ว่านแบบว่านกระซี่อ่ะพี่พี่
ว่านกระซี่คืออะไรไม่รู้จัก
ใช่ คือสมุนไพรกินแล้วแบบมีแรงมากขึ้น
อ๋อ ว่านที่กินแล้วมีแรง
ใช่เห็นนายพรานเนี่ย เอ่อพ่อหนูเนี่ยเป็นนายพรานด้วยนะ แบบแต่ก่อนเนี่ยเขาก็จะ ทานอันนี้ก่อนขึ้นเขาก็จะเดินเขาได้สูงสิบเจ็ดลูกอย่างเงี้ยพี่
อ๋อเหมือน กินแล้วแบบมีพลัง
ใช่เป็นว่านก็
อันนี้คือไปหาเองเลยใช่ไหม
ใช่พี่พี่ หนูเอ่อให้พวกนายพรานหลายคนนะไปตามหาว่านนี้มา แล้วพี่พี่พ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยกินไปเขาก็บอกว่ามีแรง
ใช่เหรอ
ใช่ อันนี้คือยา
แล้วขายยังไงขายยังไง
ก็แล้วแต่มันเป็นเป็นโลเป็นเป็นขีด
เป็นขีดขีดละกี่บาท
ใช่ ประมาณ สามร้อย
ขีดละสามร้อยนะพี่พี่ใครสนใจนะ ใครสนใจทักมาหาออมก็ได้เดี๋ยวออมซื้อกับน้องให้นะ ส่งที่อยู่มาทางออมก็ได้น้องติดต่อน้องให้นะคะคนที่เหนื่อยอ่อนล้าไม่ค่อยมีแรงไม่มีค่อยไม่ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะคะน้องตอนนี้น้องขายสมุนไพรอยู่นะคะสมุนไพรทำให้มีกำลังในการเดินการแบบเวลาคนไหนที่เหนื่อยง่ายๆเนาะแนะนำเนาะแล้วมีผลข้างเคียงอะไรไหม
ใช่
กินแล้วแบบมี
คือไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหมแล้วกินวิธีกินกินยังไง
ใช่ ก็กินสดๆเลยอย่างนั้นเลยแบบหัวสดๆเลยใช่
กินสดๆกินสดๆเลยไม่ต้องต้มน้ำ
คือ ไม่ต้องต้ม กินแบบเป็นพืช กินหนึ่งห่อ
โอเคทุกคนน้องมีสินค้าอยู่นะ แล้วขายดีไหม
ก็ถ้าถ้าช่วงไหนที่มัน ขึ้นเนี่ยแล้วก็มีมากๆเนี่ยจะมีคนจองไวแล้วก็หมดไวด้วยบ้าง
โอเคแล้วก็เตรียมของให้เจ้าป่าเจ้าเขา เอ่อเจ้าที่เจ้าทางนะคะทุกคนไปแล้วเราก็จะเตรียมกับข้าวกัน
โอเค ออกมา
กับข้าว พอแล้วค่ะกับข้าวก็จะมีปลาทูกากหมู น้ำพริกแล้วก็ผัดถั่วนะคะน้องแบ๊วเป็นคนทำแล้วก็แม่น้องแบ๊วทำด้วยใช่ไหม
แม่หนูทำเอง
ฮะทำเองหมดเลยเหรอ
ได้
แม่หูเก่งมากเลย ตื่นเช้ามากแสดงว่าตื่นเช้ามาก
ใช่ค่ะตื่นตื่นเช้า
ตื่นกี่โมงเนี่ย
ตีห้า
ตื่นตีห้า
ใช่
ทำไมถึงตื่นเช้าจัง
ก็ตื่นมาทำกับข้าวเลย แล้วก็ล้างถ้วยล้างจาน
เนาะ อืม
เราต้องตื่นเช้า
เราได้ยินเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
ทุกคนเหมือนได้ยินเสียงคนตัดไม้อ่ะหรือว่าคนเอาไม้ตีอะไรสักอย่าง
อืม ใช่ อยู่ฝั่งไหนอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะเราฟังเสียงไปก่อนตอนนี้เรายังไม่เห็นเรามองยังไม่เห็น
เรายังไม่เห็นอะไรเลย
เสียงคนจะมาจากข้างบน
อืม
แต่เราอยู่บนห้างนะพี่ถือว่าปลอดภัย
ใช่
แล้วเราก็มีอาวุธอยู่ไม่ต้องห่วงเลย
เอาไป
เรามากินข้าวกันดีกว่า
โอเค เดี๋ยวต้องทำอันนี้เพิ่มใหม่ ทำอันนี้เพิ่มทำอันนี้เพิ่ม น้ำพริกเผา
น้ำพริกอร่อยมาก
มันเดี๋ยว เนี่ยมันเป็นน้ำพริกเผากากหมู
ทำเอง ที่ทำกับ
ใช่
กับหรือแบบนี้เหรอ
อีกแบบหนึ่งพี่
ที่จะมีมันติด
ใช่แบบก้อน
เนื้อติด
ใช่เป็นก้อนแบบเล็กๆผ่าเป็นก้อนเล็กๆก็ได้เยอะ แบบจะใส่แยกเข้าไปไงใส่เข้าไปมันจะแบบฟูๆใช่ไหมมันจะไม่อร่อย มันต้องใส่แยก อันนี้เปิดนาน
อันนี้ได้ขายอ่ะ
ค่ะ
กระปุกเท่าไหร่
กระปุกละร้อยแต่ว่าเป็นกระปุกใหญ่กว่านี้
อ๋อ
อันนี้กระปุกเล็ก
แล้วก็แล้วไม่ขายกระปุกเท่านี้ด้วยอ่ะ
ก็อันนี้ก็ว่าเดี๋ยวขายแต่ว่า
สามหกร้อย อร่อยอ่ะ น้ำพริกเผาเป็นน้ำพริกที่อร่อยมากเลยนะ ถ้าใครทำแบบอร่อยอร่อยนี่อร่อยหนักเลย
อันนี้เป็นไงพี่เผ็ดจริงนะ
ก็พอดีนะ
เป็นไง
คุณชอบกินเผ็ด
เหมือนหนูเลย นี่พี่น้องชิมอันนี้ยัง เค็มเป็นไหม เมื่อเช้ารีบทำมากเลย
มันแบบตื่นเช้ามาก น้องทักมาหาตั้งแต่หกโมงแล้วยังไม่ตื่นเลยนะ
พี่ออมน่าจะอ่อนเพลียนะพี่ เหนื่อยจากการแบบทำงานนะ
คนที่ไลฟ์สดมันมาแล้ว
เราดึกมา
อ๋อมีข้าวลูกชิ้นด้วย
หนูกับพี่ออม เป็นคนที่ ชอบกินเผ็ดอยู่แล้วนะพี่
อร่อย
พี่ นี่นะพี่น้ำพริกเผา จากหมู โอ้นี่
<laughs> ที่บอกว่ากินข้าวในป่าอร่อยมากเนาะ
รสชาติอร่อยจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
ยิ่งกินกันเยอะๆนะถ้ามากันเยอะๆนะอร่อย
อันนั้นต้นตะขบสมบูรณ์มากๆนี่ขนาดเป็นต้นเล็กนะพี่ ลูกยังไม่ใช่
เนี่ยเหรอ เราได้ยินเสียงไหม
เสียงมาจากฝั่งโน้น
เสียงคนป่า
หรอ อันนี้พี่ออกคือได้ยินกับตัวเลยนะพี่
เคยเจอคนป่าแถวเนี้ย เวลามันได้กินอาหารอะมันจะเดินมามันเคยวิ่งมาขอ เวลา คอยดู
เสียวหลังเลย
มันไม่ทำอะไรหรอก
เสียว
เป็นคนป่าที่ดีนะ
อ๋อ ว่าแบบดุร้ายอย่างนี้เลย อันนี้หยิบไปกินเฉยๆนะพี่ ไม่ได้ทำแบบเป็นเดือนละ
จริงเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวจะทำตอน เปิดเดือนสิบเอ็ด
ทำขายนะ
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกัน
มันมีปลาปลาแบบปลาเค็มค่ะ
อืม
หรือว่าปลานี้อร่อยนะพี่ มันเป็นเนื้อแบบ อันนี้จะเป็นปลาทู
เวลากินข้าวแล้วต้องมีน้ำพริกเนาะ
ใช่
ถ้าไม่มีน้ำพริกรู้สึกเหมือนขาดอะไรสักอย่าง
มันแบบผักสีสัน มันไม่อร่อย พี่พูดภาษากะเหรี่ยงฝั่งบ้านหนูเลย อ๋อพี่ฟังไม่ออก
ไม่ใช่คนกะเหรี่ยง
อ๋อพี่ออกเป็นคนแบบไทยนะ
คนไทยนี่เป็นคนอีสาน
อ๋อ จริงๆอีสาน เสียงอีสาน เสียงหวานนะพี่พี่
เป็นหวาน
ใช่ พี่ออมแบบเป็น เสียงที่แบบเสียงเล็กๆเสียงหวานเสียงนุ่มๆอ่ะ
เหรอ
แต่หนูอะ มีคนที่แบบเสียงใหญ่ๆนิดนึง
ของข้าว
ใช่ อร่อยมากทุกคน มองแบบไปไกลๆนี่ก็ แอบน่ากลัวนะพี่ขนาดมองนะยังน่ากลัวเลย
สูง
ใช่ บนนั้นก็คือสวยนิ่มมากเลยแต่ไม่น่าใช่หรอกนะ
ถ้าเข้าไปข้างในจะเป็นถ้ำ
อ๋อ
จะมีแบบคล้ายๆกับหินเยอะๆอะ คนป่าอยู่กันเยอะ
ถ้าเราไปเนี่ยเราต้องหาคนที่แบบแข็งแรงกว่าเราไปด้วยนะพี่ เราไปคนเดียวไม่ได้ไม่แนะนำนะคะพี่ไม่แนะนำเด็ดขาดเพราะว่ามันอันตรายมาก ก็เฝ้ามานานแล้วนะยังไม่มีเห็นสาวเลยที่ไม่ชิน แต่แบบเวลายูทูบเบอร์แบบพวกพวกผู้ชายมันแบบจะชอบเห็นป่า แต่เราไม่เห็น
ก็อาจจะ ปรากฏตัวให้ผู้ชายก็ได้
อืมใช่ เอาอยู่อะไรนี่ ลูกมันเริ่มตก เนี่ย อ๋อ ได้ยินเสียง
ได้ยิน
คนป่า มันได้กินอาหารก็เรา แต่เขาเป็นคนใจดีใช่ไหม
ถ้าไม่ทำอะไรเขาเขาก็ไม่ทำอะไรเรานะ
เจ้าทำอะไรกัน เออ
สวัสดีค่ะ ท่านเป็นใครคะ
ข้าองครักษ์เงินไงข้าต้องกลับเลยหรือไง
อืม
หรือเอา
คือรัก
เป็นคนฐานะมึงรับแลนะพี่พี่
เมื่อกี้พวกเจ้าได้ยินเสียงเหมือนลิงร้องบ้างไหม
ได้ยินค่ะท่าน
มันดุร้ายเป็นลิงเจ้าที่ระวังไว้ให้ดีละกัน
ลิงเจ้าที่
ข้ามาเตือนพวกเจ้าไว้ก่อน มันดุมากๆตัวมันใหญ่มาก
หนึ่งใจที่
ค่ะท่าน
อันนี้เจ้ามาไป ร้อน
อันนี้เป็นน้องสาวค่ะ
เอาเจ้าลึก
น้องไม่ใช่น้องสาวแท้ๆเป็นน้องสาวที่อยู่แถวบ้านเดียวกันค่ะ
อืม
พาพอดีวันนี้ว่างก็เลยพาน้องมากินข้าวบน ห้างด้วยค่ะ
ดีมาก
แล้ว ท่านมาได้ยังไงคะเนี่ย
ข้าก็เดินเลาะมาตามป่าเนี่ย
โอ้โห
ตามเสียงลิงยักษ์มาเรามาเจอพวกเจ้า
องครักษ์เงินบอกว่ามีลิง
มีลิงด้วย
ลิงยักษ์
อ้าว
โอเคค่ะท่านงั้นไหนๆท่านก็มาแล้วหนู หนูมีขนม มาแบ่งท่านนะคะ
แล้วนี่พวกเจ้าจะกลับกันวันไหนล่ะ
เดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะท่าน
ข้าคิดว่าจะค้างแรมที่นี่ซะอีก
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ค้างค่ะท่าน
เสียดายเนี่ยข้าจะได้มานั่งด้วย
ท่านขึ้นมาได้นะคะ
ไม่เป็นไรดีกว่า เดี๋ยวข้าดูความปลอดภัยข้างล่างก็ได้
อ๋อได้ค่ะท่านขอบคุณนะคะ
เจ้ามาแค่สองคนหรือ
ใช่ค่ะท่าน
อืม
อ๋อมเกิดข้างนะ
แล้วทำอะไรกันอยู่ล่ะ
มา กินกำลังกินข้าวค่ะท่านกินข้าวด้วยกันไหมคะ
ไม่เป็นไรทานมาแล้ว
ค่ะท่าน
ข้าไอ้คนของข้า ตามเสียงลิงป่าไป มันจะเป็นอันตรายกับคนเดินป่า
ค่ะท่าน
จำเป็นต้องจับลิงตัวนี้ไว้ พวกเจ้าก็ต้องระวังไว้
อืม ค่ะท่านขอบคุณมากเลยค่ะ
มันไวมาก
อ๋อ
ๆระวังอาหารที่พวกเจ้ากินกันอยู่เนี่ยมันได้กินแล้วมันจะมาเอาไป
ได้ค่ะท่านเดี๋ยวดูจะรีบกลับกลับกันเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
ผมไม่ได้พกอาวุธติดตัวกันมาด้วย
ค่ะท่าน ค่ะขอบคุณมากนะคะ
อืมแล้วน้องสาวเจ้าเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
น้องแบ๊วเหรอคะ น้องแบ๊วอายุสิบหกค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแบ๊วค่ะ
ชื่อแบล
ค่ะ
อืม ชื่อแปลกดี
ค่ะ
เดี๋ยวข้าไปส่งก็ได้
มาอ๋อไม่เป็นไรค่ะท่าน เกรงใจค่ะท่าน
ไม่เป็นไรข้าไปส่งได้
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูพวกหนูเก็บของกันก่อนนะคะ
เจ้าจะกลับเจ้าหรือ
อีกสักพักหนึ่งเหรอคะท่าน
ข้าก็อยากจะรู้จักกับพวกเจ้าสองคนมากๆไม่ได้ก็จะพูดคุยกัน
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
แบ่งปันความรู้กัน
ได้ค่ะไว้มีโอกาสมานัดเจอกันก็ได้ค่ะท่าน ค่อยว่ากัน
พาน้องสาวเจ้ามาด้วยก็ได้นะ
ได้ค่ะท่าน
จะได้ ข้าจะได้รู้จักมากกว่านี้
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวพวกหนูเตรียมตัวกลับแล้วค่ะท่าน อันนี้ขนมหนูแบ่งให้ค่ะท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าไปส่งดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะท่านเดี๋ยวพวกพวกเรากลับเองได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เขามีท่าทีแปลกๆนะ
อืม
ท่านเดี๋ยวเดี๋ยวพวกหนูขอตัวก่อนนะคะ
เจ้าไม่ต้องกลัวข้าหรอกดูเหมือน
อ๋อ
เหมือนเขาจะเป็นสัมผัสได้เลยอะ
เจ้าจะ กังวลว่าข้าจะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
อ๋อเปล่าค่ะท่าน
อะไรแบบนั้นหรอกพี่อ้อม
ค่ะท่านไม่มีอะไรค่ะ
แล้ว คนรักเจ้ามันมาหรือไง
มาค่ะรออยู่ด้านนอกค่ะท่าน
แล้วไม่ให้เขาเข้ามาด้วยล่ะ
พอดีพวกหนูแวะเข้ามาเล่นเฉยๆค่ะหนูก็เลยไม่ได้เข้ามาด้วยค่ะ
น้ำเยอะมาก
ค่ะท่าน โอเค
อย่างนี้ เจ้าอยากจะอาบน้ำก็อาบได้เลยนะ
แปลกๆเนาะ
อืมแปลกมากพี่
ไม่รู้อะไร ก็เดี๋ยวเบลเดี๋ยวเรารีบกินข้าวแล้วก็รีบเก็บของกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพวกเราต้องขอ
เดี๋ยวข้าไปส่งดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะท่าน
ความปลอดภัย
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้ววันนี้ลุงสมหมายไม่มากับเจ้าหรือไง
ไม่มาค่ะเพราะว่าบอกลุงสมหมายว่ามีเพื่อนมาก็เลยลุงสมหมายก็เลยไม่มาด้วยค่ะ
เราเดินป่ากันสองคน
โอเคค่ะท่านงั้นเดี๋ยวพวกหนูขอตัวก่อนนะคะ
ใช่แล้วเขาไปส่งก็ได้
อ๋อจะไปส่ง
ท่านจะไปส่ง
ลงครึ่งทางก็ยังดี
ให้ได้นะ
จะไปส่งให้ได้เลยนะ
นะ เดี๋ยวลิงป่ามันจะออกมาทำร้ายพวกเจ้า
เนาะ ค่ะท่านงั้นเดี๋ยวท่านออกไปรอหนูพวกหนูก่อนกันฮะก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวพวกหนูเก็บของ
ได้ ได้เลย
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเนี่ยจะเดินทางกลับแล้วตอนนี้น้องแบลเดินนำหน้าไปแล้ว ก็ องครักษ์เงินก็มีท่าทีแบบเอ้ยมีท่าทีแปลกๆนะ แล้วก็ถามถึงน้องแบลถามถึงคนนั้นคนนี้ มันรู้จักเราดีขนาดนั้นอะแบบเขาไม่แน่ใจนะว่าเขาเป็นอะไรไงแต่ว่าไม่ได้ไว้ใจเขานะพี่ๆก็ เป็นระยะห่างพอสมควรแต่เขาก็อาจจะเตือนด้วยความหวังดีว่ามีลิงยักษ์อยู่แถวๆนี้นะ ก็ <sighs> ลิงตัวใหญ่นะที่เขาบอกว่ามัน จะทำร้ายคนนะเนาะ โอเค เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้ เท่านี้แหละทุกคนวันนี้ก็ ถือว่ามานั่งทานข้าวกับน้องเบลได้บรรยากาศเนาะไปไปเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ